สวัสดีทุกท่านนะครับผมแออยู่กับผมเช่นเคยนะเจเจกัมแลสและ Bao Don นะครับผม
มึง
วันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่ ที่เรากลับมาเล่น นะฮะ
อืม
<laughs> เขาเรียกไม่เรียกว่าเกมใหม่วะ
ว่ะ
ใน Project Zomboid นะครับผม
สบาย
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้ นะฮะ <laughs>
ซุ่มได้ไหมเจ
นี่
เจเจเกิดเม็ด
แต่เดียวแต่เดียวฉันเอ้ย
เจกูเกิดในชั้นนักงานเจ
เจกาไม่
ไอสัตว์
ไม่หรอก
มูมีอาวุธ
พนักงาน มึงตำรวจหรือไงอาชีพนี้อะไร
ไม่อันออฟฟิศ
Official
มีแต่บุหรี่ก็ไม่คิดไฟแล้วก็หนังสือการ์ตูน
เย่
เฮ้ยปากกา
ประกาศ
โอ้โหเปิดมาเจอซอมบี้เลย
เอาไปแทงคอมันจอห์นวิก จอห์นวิกจอห์นวิก
ขอตัวการกูดู
มันอยู่ไหนเนี่ย โอดาเมส
ออฟฟิศ
ดาเมสต่ำจัดเลย
เดี๋ยวกูวิ่งห้าข้องก่อน มอยนะเจ
เอาไปเอ้ยเจอเจอห้อเชียมแต่แต่กูยังใช้ไม่เป็น
เฮ้ยปืนเอ้ามีปืนได้ไงวะ
โอ้โหออฟฟิศบ้าน
โอ้
ออฟฟิศบ้าน
อุ้ยมี
พกปืนด้วย
ลูกโม่ เอาของเต็มเฮ้ยปืนได้วะ
รู้สึกว่าหน้าบ้านผมจะมีอ่าซอมบี้นะฮะ
เจ๊กูกด อี ทำไม
แท็กซี่มันต้องเคลียร์ คนจัด
ไอ้สมัยนี้ออฟฟิศก็หกปืนกันได้ไงวะ เจ๊มันโมเมนต์สำนักงานธรรมดาวะ
เนี่ย
นี่มันคล้ายตำรวจ
พนักงานตำรวจนะ ใครตำรวจที่อะไร
ไม่นะ
ออฟฟิศตำรวจเหรอ
ทำไมนะไม่มีปืนเจ๊กูก็อยู่ตำรวจวะมารับกูที
อยู่ที่ไหนน่ะกูจำไม่ได้ว่ากูเอาแมป
กูจำได้อยู่แมปนี้นะ
แมปไหนเนี่ยกูเกินเนี่ย
กูจำได้อยู่
เอาบันไลแล้ว สัญญาณเตือนภัยแล้ว
อือ
รู้สึกว่าบ้านใครเนี่ยมันติดสัญญาณเตือน
กูจะได้อาวุธระยะประชิดมา
เตือนภัยทำไม
เจอยู่ไหน กูอยู่ที่ไฟโอ้โหสถานีดับเพลิง
กูโดนล้อมแล้ว อาโบ
เจกูอยู่โอ้โหบ้านคน
อาโบ เฮดช็อต
เจอบ้านคนแล้ววะ
แวนได้ ไม่ชอบ
เฮ้ย
กูกำลังเดินนะ
What the zombie
อืมกูอยู่โรงเรียนตอน
โอเคแล้วกูห้าไม่เจออะไรตอนนี้ อึ๊บ
อีโอ้โหปักปักหัวเลยนะ
นี่ เหยียบ
ขอมีดคืนนะ
เหยียบ ได้นาฬิโมงมาแล้วเจ๊ กูไปซ้อม ซ้อมใส่สิ โอเค
ล็อกนะ
เอออาวุธโอ้โห เฮ้ยเอาเอาอาวุธมันเยอะจังวะ
หยิบกระจกออก กระจกออก บาดมือไหมเนี่ย
อุ้ยได้อาวุธอ่ะ ไม่คาตานะ อู้เต็มเลย
เอ้า
โอ้เจมึง
เอาคาตานามันได้ไง
ปั๊บของเยอะป่ะวะ
ว่าไง ปกติกูได้ป้าพาง
แม่งบ้านหลังนี้ของโคตรเยอะเลยแม่งรวมกันมัดรวมกัน เนี่ยโอ้โหเยอะมีโฮกด้วย
<coughs> แฮดคอไป
ซอมบี้ เสียโอ้โหวัดเดียวเลย
ตัวนักเรียนมีอะไรบ้าง กาว เจอกาวด้วย เฮ้ย
จีจะ
กระเป๋านักเรียน
กูเนี่ยนะ
ได้แล้วไม่
อุ้ยเป๊ะ
ขอสักหน่อยก่อน อ้าว สะพายล่าง
สะพายลั่ง
โห
อายากูดังตั้งรักไปแล้วอุ้ย โดบน้ำดีไหม
โอ้เจอเกะดัน แล้วเปิดไงเนี่ย
เอาบ้านหลังนี้มีการซิวหน้าต่างด้วยเมื่อมันรู้อะ เมื่อบ้านนักสู้อะเจ เออเจซียังไงวะพอเรียนรู้หน่อย
คลิกขวาไง
คลิกขวาซีอ๋อซีของหมด <laughs>
โอ้ยโดนัท
เอามาใส่
ง่ายง่าย
เนี่ยบ้านนี้บ้านนักสู้หรือไงวะแม่งอาวุธเต็มบ้านเลย
อืม มา ใส่ไว้ล่าง เก็บไว้แฟนกูเลย
เนี่ย มีมีด
เฮ้ย
นี่คาตานะซองเล่ม
กูอยู่จุดที่ฟ้าดันกลาง
โรงเรียนโรงเรียน แม่กูยังไม่เปิดเลย กูอยู่เที่ยวไหนวะ
กูก็บอกเปิดของมึงวะ
กูต้องหาซอมบี้ค้าเออบางตัวมันจะมี สิ่งที่เรียกว่าแฮนฮี
เฮ้ยหนังสือพิมพ์วะ
ยาลุก ตัวนี้ไม่มีแฮนฮี กูต้องห้ามมึงเจ กูปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานห้างเจ
อ๋อ ก็ต้องไปข้างนอก
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นไปมึงอยู่แถวไหนก็โรงเรียนดิ
เออโรงเรียนโรงเรียน
ปั่นปั่นจักรเอ้ยกูจำไม่ผิดโรงเรียนอยู่ฝั่งซ้ายกูจำแมปนี้ได้
โอ้ย
โอ้โหแมป
กูมีหักหน้าจิ้ม
แมปไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่คุ้นเลยเจ๊ไม่คุ้นแล้ว ทำไมซากซอมบี้เฮานี่มัน
โอเค
เหมือนจะมีการค้าเฮานี่เกิดขึ้น
แต่กูบอกว่ากูอยู่โซนไหน
เอ้ยเอ้ย โรงเรียนอนุบาลมั้งเจ๊
ชีฟ้าบอก
บอกว่าโรงเรียนอนุบาลบ่
มึงแม่ กูบอกฮู้ว่ะไม่งาวไงงาวจัด
ชัดเลยเนี่ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ถ้าบ่เชื่อมัน
กูเห็นซากซอมบี้อยู่นะ มันอยู่ใน
อ้าว
อยู่ในโรงเรียนบ่
บอบอ
ไอ
เอ้ย
้
ไอ้ตีกันได้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูปิดมึงปิดวีทีบ่ บ่ได้ไป
ใช่ อาวุธกูนะ
มึงเอาอะไร
มีอะไรเอาหมด
เอาเอาคอนเออไม่ใช่เบ็ดบอลตีตะปูมันที่ยังไงวะเฮง
ล้างลงก็ได้ล้างลงกันว้างนะล้างลงดู
โอ้บ
อ่า
บ่หันแล้วเจ๊
โอ้โหเยอะอะ
เนี่ยกูบอกแล้วกูเจอเยอะ มา เราไปห้าคีย์กับดานกัน
ก็ตั้งแคมป์ก่อน จากเปิด
โอ้โห
เหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยิงได้ไหม
กูก็ลองเหมือนกันแหละไม่ได้ยิงหรอก
มา
สบายแล้ว
มาให้หมด
โอเค
เฮดซอด
มันโอ้โหล้มเลย
ตายเลยเหรอ
คนละตัวนะ
นี่เฮดซอด
อย่าเล็งกูดิเล็งมึงดอนดิ
อี เฮดซอด
โอ้โห
แล้วตุน
อุ้ยพังพังเร็วจัดเลย
เออเนี่ย ยอมยอมเลย
ซอยดอนเอ้ย ข้อนาฬิกา ชุดหน้าไล่แล้วนั่นดอน
เออ เอาไหมฮอน
ตีตีช้า
ก็ว่างั้นแหละ
สึกจะมี แขกไม่ได้รับเชิญ
ใครเคาะประตูวะ
ใช่ไหม
สัว
ฟังจำสแกร์ ผู้ต้องการกระเป๋าดอนจี้เลย
อ้าวกระเป๋ามึงก็ไม่ใช่มีเลย
อ่า ง่ายกว่านี้
โลบละโลบละ
สุดสุด
เราจะไปไหน
เดี๋ยวเพิ่งกัดเมื่อกี้นะ
เออให้ระวัง
ไม่สวัสดีผมและ Bao Don ฮะได้
บ้านหลังนี้วะ
ประสบพบเจอกันนะครับ
อุ๊บอ๋อล็อก
คือท้าส้น ตกไงทีละ
มันโดดเดียวเหลือเกิน ก็ดีนะเจ
นี่
ต้น โอ้ my god มีสัญญาณนิรภัยไหม
มันมีสัญญาณเตือนภัยเลย
เจข้างบนเจ
เอาไงเนี่ย กระเป๋าสะพาย
หวัดดี โค
กูเจออะไรแล้วเนี่ย
ซอมบี้มันเดินมาแล้ว
สุกมอนถึงเริ่มมา
สามตัวป่ะ เอามาเคลียร์ดิเจ
อันนี้ว่างเปล่า
โซ
เจอเลยไปนะเก็บเลยไปเลย
เอามาได้ดีนะ จะได้ควันมาก โซ โซ
ป้า
เอาไม่ตายด้วย
ป้า เลย
ไม่ใครพังประตูวะ โอ้เบิดแล้วเจ
เออ
หมดละ กาจากบ้านนี้สักหน่อยมันมีต้นไม้ไง
มามัน
ถูกเว้ย
เออ ทางซ้ายกันนะจะไอ
ชิวประตูเลย ชิวประตูหน้าต่าง โซ โซ ทำไมใจติ้นรัวๆเลยวะ
ป้า
นี่กูเจอซอมบี้เลยเนี่ย
มึงเอาอาอาชีพอะไรมาเนี่ย
ตีบ นี่ ทางบ้านโอ้โหหมาไม่หยุดเลย จะกลัวย้ายบ้านฮะ
ง่ายเนี่ยง่ายก็ง่าย
ย้าย ย้าย
ไปได้เนี่ย
ขึ้นข้างบนมึงอยู่ไหนอยู่หน้าบ้าน
โอ้ กูอยู่ฟากนี่
โอเคโอเคกูมาแล้ว คนนี้กูกว่าตื่นตระหนก
แดงเลย
สุดขีด
วิ่งวิ่งวิ่ง
รถ
แท็กซี่นะ
เปิดได้ปะ
ขอแท็กซี่หน่อย
ล็อกเจ๊
cover ให้
เฮ้ย
เอาหา
ล็อก เฮ้ยบางทีเพื่อฟุกไปกระเจอยู่ในบ้านหลังนี้
เออ จริงอันนี้จริง
เพราะ มันเป็นบ้านหลังนี้ไง อัดเนี่ย
อ้าว
ปิดด้วย
ปิดหน้าต่างเหรอ
นี่อะไรอ่ะ กิบ
เออมีมี
มีตัว
มันอยู่ล่าง เฮ้ยทางนี้คงอ๋อคงบ่ บ่ไหว
โอ้ยหีเปิดกระป๋อง
บ่เอาไปทางนี้
รอมานานแล้ว มีเปล่า
มาดิ ป้า ป้า
มันเปิดประตูทิ้งไว้เลยนะ
<laughs> sorry
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามาแล้ว ซอมบี้มามาดัด
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยออกจากนอกบ้าน
ทำไรทำไร
อ๋อมึงอยู่ในบ้านนี่เอง
ทำไร
กูจะคล้องบ้านอยู่ในบ้านเจ
ทำไร เฮ้ย
นี่
มึงห้ามพี่แกดิว่า
ไม่ไม่มี
เอากระแจไว้ใช่
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือ
กระเป๋าเจ
ก็ว่าไงวะหวาน
จุยี่สิบแปดว่ะ
เฮ้ยไล่ของกูเอาตัวสิบห้า จัดไป
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวอ่านหนังสืออยู่
ตกใจ กูก็งง ไม่เห็นมีกระแจเลยอ่ะ
โอ้โหเอ๊ะ จุดเจ็ดอะไรน่ะ
จุดเจ็ดเก้า จริงๆน้ำนี่ไม่ต้องเก็บก็ได้นะฮะกู กูไปชินมาจะกินได้วะ ฮาวคูเทเวอร์หรือไงวะ เห็นน้ำมันจะเก็บให้ได้
เราจะไปลุมบานบานเดียวๆนะ
เราต้องการรถ
มึงไปนั่นเนี่ยนะ
ไอ้นี่ดิคอร์ ยิงเลยเหรอ
เออไม่ดีกว่า ไปไปบานดีกว่า
ใครมาวะเนี่ย เอามันเดี๋ยว เป็ด
เออ วืดวืด
อ๋อ
ทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไร แกหึงดิ
มันเล็งมึงเจ๊
เออ เอาดูบ้านเดียวบ้านเดียวเลย
<laughs> เออ
ลองดูมิกนะ
บารมีคาตานะเจ๊
วิ่งอย่าวิ่ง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 
เจ๊มึงจะทะลุปลาไปจริงเหรอ มึงไม่อันตรายเกินไปหน่อยหรือไงวะ
เออ ไปอยู่เก็บกดสปีกบาร์อะ
ซอมบี้จำสเกมงี้
พัก พักมันออก
เจ๊อยู่ตรงไหนวะ
อยู่
มาที่โล่งๆดีกว่า
ป่าป่า เออดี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 
บ้านเจ๊
ใช่แล้วนะ
นั่นบ้าน
นั่นแหละบ้านที่กูจะทำมาอยู่
อ๋อมันรู้ได้ไงวะ
บ้านเดียวอยู่ตรงป่าไง เอ้ากูดูแมพ
กูดู โอ้ยโอ้ รอดออกมาเจ๊ กูไม่อยากให้บ้านหลังนี้เปลี่ยนเลือด
อืม
เชื่ออะไรวะ
บอมสิ
มันจำสเก
เอ้า แต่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 มานั้นเขา อ้าว
อย่าเลยเจ๊อย่าอย่า ยังไง
อุ้ยดอน ดอนดอนดอน
อะไร
ห้องนี่มัน
โอ้เฮ้ยบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้าสมิธตัวนี้ก่อน
ก็ โอ้ย
ใจคอไม่ดี มา อาวุธ
อ๋อ สุดที่อะไรกูเนี่ย
สุดเลยวะกันกระสุนกันกัด
เก่ง
เพิ่มห้าเลยนะ
จะก็ อันนี้อะไร
โห ไม่น่ากันไปหน่อย เขาเรียกว่าอาบน้ำ
ขณะนี้เก้าโมง
ทำไมจะนอนแล้วไง
อะไร เออนอนไงวะ
นอนได้ไหมเจ เนี่ยไม่ให้นอนได้เลยอะ เจกูนอนไม่ได้เอานอนได้นี่ว่ะ
ขอโทษนะ
ดี เอามันเปิดประตูเลย ไปกี่โมงจะหิ้วน้ำ
เราก็จะตื่นกันที่หกโมงเช้านะฮะ
อ่าตื่นเช้ากันจริงๆห้าโมงไม่ได้อะ
ตึกตึก หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งนะ
หกโมงจ้า
ไปหกโมงเลย
หิมะเจ
เฮ้ย บันไลแล้ว
เฮ้ยมึงเป็นฤดูเร็วมาก
เนี่ย งงนะเนี่ย
ขอไปดื่มน้ำหน่อย
บาดเจ็บเล็กน้อยไม่นอนบ่สบาย
ดื่ม <laughs> กูว่าเลยนะ
นะ
นั่นแหละประเด็น
ภารกิจต่อไปของเราก็คือ
เฮ้ยสีเลี้ยว
เราจะเอาชีวิตรอดยังไงนะฮะ
เราต้องห้า
ไปต้องห้า Bao Don
เราต้องห้าปัจจัยห้า
ห้าอะไร หารถ
อืมปัจจัยสี่
หารถสักคันนะ ข้างล่างมีบ้านนะ โอเคไปแวะข้างล่างกัน ไม่อากาศหนาวซะเหลือเกิน
โอเค โอ้ลมหน้ารู้สึกหนาวกว่าปกติห้าถึงสิบเผา ห้าสิบองศา
ห้าห้าสิบเท่า
<laughs> จริงบ้านในป่าเลยนะเนี่ย เฮ้ยบ้าน เฮ้ยบ้านนี่ใหญ่จัด
ไปประหยัดอาวุธนัก
โซ โซ
โอ้มันบัสเดียวบัสเดียวเลย
ไม่หึ่งมือเจ หาแสลงมา
เฮ้ยโอ้ยมีมีโรงน้ำแล้ว
ไหน
จะลงแสลงประตูเนี่ยไม่ใช่ลงนาเฮียอะไร เขาเรียกว่าอะไร อ่าอุปกรณ์
ล็อก เฮ้ย
ที่มีตะไบนะ
ไหน
พอแป๊บ
เลื่อย
แค่นั้นนะ
ตะไบ
เลยเนี่ยเลยเลยกูมีแล้วเก็บมาละ
ไม่เอา
มึงก็เก็บติดตัวไปก็ดี
ใช่ ไม่มันเปิดแล้ว มันซื้อบ้านนี้จะอบอุ่นเหลือเกิน
เอ มาดูแบบ เฮ้ยช็อกโกแลตบอม
เฮ้ยบ้านนี้อบอุ่นเหลือเกินเจ
สวยกันแล้วกัน มีน้ำมีไวน์มีเบียร์โอ้โหมีแยม
มีสิ่งมีชีวิตไหม
ทุกอย่างเลยเนี่ย สิ่งมีชีวิตยังไม่มีอะไร
ฮะ
เมื่อเราจะกด เอ็ม ไง
โอ้โหเรามาข้างล่างเลยวะ หลุดเลยดิกูต้องทุกอย่างนะเฮ้ย
ไอ้ยนี่มันบ่อบ่อน้ำปะเนี่ย
มีน้ำยังไง
อะไรอะ
ทุย
ทุ่งหญ้าอ่าฮาเป็ด เราจะเอาชีวิตรอดได้ถึงร้อยวัน
ทุย
ร้อยวันกี่เดือนวะ
เลยมา
สามเดือน
เป็นตัวละครไปสิบครั้งเดี๋ยว
สามเดือน สามเดือนก็ โอ้ มารอบนี้กูจะบ่เปลี่ยนตัวละครละ
ว้าสั
เข็มขัดซ้ายเข็มขัดขวา
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยรถ
บ้านดอนบ้าน ไหนไหน คือมาสแตงนี่รวยจัด
เฮ้ยมันเคยยังไงวะ
ไปดูมาสแตง
ตรงการแสลงมากเจงัดแม่งเลย เปิดได้ไหม
ทำไมมันเงียบเลยนะ
นั่นแหละประเด็น ซอมบี้มันลบฝุ่นอยู่
อ้าวปิดทำไม ซอมบี้โลก
ไปเข้าไป
ว่าไปแล้ว สุด
โอ้โหเสื้อกันฝุ่น
ใช้กันฟนนั่น
คุมหัวใส่เลย นี่
เคลียร์
<laughs> เออนี่มันฤดูหนาวไงเออ
เคลียร์ กิน ให้มีปืนหกตอนสองปืนว่า โอเคเก็บไม่ได้
เฮ้ยมีการ์ตูนเจ๊ อ้าว ดูกันผมเป็นซอมบี้ไอสัตว์ไม่นึกเลยจะมีซอมบี้ไอซอมบี้ลบฝุ่นบ่ เสื้อกูยัง
ข้องบานเอ้ยปลดกระแจน้ำมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระแจกระแจ
ได้ได้ได้
เออกระแจบานปะเนี่ย
รู้สึกร้อนเจ๊
ใช่เลย ห้องเต็มนะ
เอ้ามียานด้วยไม่ใช่ยาน
ใช่
<laughs> คิงบิน
ยานมันจะเนี่ย หนักแล้วแค่กู
สร้างไม่เจ๊เรือซอง หนังสือไปอ่านเล่นไหม ล้างสุดเลย
โอเคงั้นสำหรับ part นี้นะ
เอา <laughs> เร็วจัด
เอานายเรามาจอขึ้นไป
กักกะจัด โอเคโอเคก็ว่างั้นแหละ
แล้วเขา
<laughs>
เรา <laughs> ลีนทันกันตอนนี้อยากลาไปเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
ติด ติดติด
<coughs> สเลดมาเลย
ล้าง ล้างสุดเราเลย